สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ วันนี้จะพาลูกสาวหัดขับไมโครอีกวันหนึ่ง เอาขึ้นไปดูก่อนวิธีขับแบบไหนครับ มาดูครับ รุ่นนี้คือรุ่นโคมัตสุหนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นหกนะครับ นี่ครับง่ายๆ ตั้งตาเปิดไฟได้ไหม
เปิดยังไง
อันนี้คือเออเปิด เออพอเปิดเองนี่ก็ได้อ่ะปล่อยปล่อย ปิด ครับนี่ อันนี้คือ control ด้านซ้ายครับเอาตั้งตายก อ่ะ control ด้านซ้ายมันจะมีเอาเอาด้านขวาก่อนนะ ด้านขวาคือยกขึ้น ยกขึ้นคือดึงมานี้ ดึงมาหาตัวนะครับ อ่า อันนี้คือยกลง คือดันลง อ่าแล้วก็ปุงกีออก นี่ครับ เอาปุงกีเข้ามานี่ โอเค เอามาดูฝั่งซ้ายบ้าง อันนั้นปล่อย ฝั่งซ้ายหมุน เอาหมุนหมุนมาทางนี้ หมุนซ้ายก็ ไปทางซ้ายครับเอาพอ เอาหมุนขวา ไปทางขวานะครับ อ่า มานี่มาหลังคือมาหาตัวอาร์มเข้าครับ แล้วก็อาร์มออกคือแขนแขนเข้าแขนออกนะครับอาร์มคือแขนนะครับ อ่ะอันนี้ก็นี่คือตัวเดิน เดินหน้าถอยหลังมันก็ไม่ยากเหมือนที่คิดนะครับ บางคนคิดว่ายากไม่ยากนะครับ อ่ะมาดูลูกสาวขับกันเอาหมุนไปเด้อ หมุนไปที่เดิม อ่ะ เฮ้ยเบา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  โอ้โห นี่คือวันที่สองนะครับ วันที่สองของการขับ เริ่มชินกับรถแล้วครับ แต่ต้องอยู่ห่างๆครับอันตราย เพราะเป็นมือใหม่ ไม่รู้เขาจะหมุนมาตอนไหนนะครับ เอาเขาดูการขึ้นแบบชันๆหน่อยเอา จะกล้าขึ้นไหมเอา เอาละครับขึ้นแล้ว เอาขึ้น เดินขึ้นเลยครับนี่ หน้าลอยแล้วครับ นี่ครับคือเดินขึ้นแล้วนี่ พอขับไปเรื่อยก็น่าจะชินเองครับ ขับเรื่อยๆไป เอาวันละนิดครับกลับมาจากโรงเรียน ก็เผื่อวันไหนคนขับคนไรไม่อยู่ก็แก้ขัดได้ครับพอได้ แต่ก็จะให้เรียนแหละครับแต่เพราะว่านี่ก็เป็นอาชีพที่ อาชีพผมทำมาตั้งแต่ หลายปีแล้วครับ ก็ อย่างว่างๆก็ให้ลูกสาวขุด อ๋อจะไม่บอกเขาครับเดี๋ยวลองดูเขาว่าเขาจะทำได้ไหม เอ้าเจออะไรนั่นนะ โอ้โหท่อประปาครับ งานเข้าแล้วครับนี่ ก็ถือว่าเริ่มเก่งแล้วครับนี่นี่ได้แล้ว ดีกว่าเมื่อวานนิดนึงครับ วันละ นิดวันละหน่อยครับก็ พอได้ครับนี่ โหอัดเต็มที่เลยครับ เอาเอาเอา ยังไงยังไง อ่าได้ครับได้อ่าโอเคครับ เนี่ยก็ สิบแปดกว่าแล้วครับมันก็มืดหน่อยแล้ว ถ้าขับใหม่เนี่ยเราพยายามอย่าไปกดดันเขาครับให้เขาทำเองครับลองไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นเองครับ มันมีแค่ข้างละสี่สี่อย่างครับ ก็ตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ทำทีละข้างดูครับ ก็เป็นเองครับมันไม่ยากหรอกครับ พอเป็นแล้วก็ต้องอาศัย เทคนิคครับ ตอนนี้คือเอาให้เป็นก่อนครับค่อยสอนเทคนิคทีหลังครับ เอาเอาเอาให้คุณได้ก่อนครับ ตอนนี้เอาให้เป็นก่อน เดี๋ยวขึ้นไปดูฝั่งโน้น โอ้ตั้งใจครับคนครับ ไม่นานครับถ้าถ้าตั้งใจแบบนี้แป๊บเดียว นี่เริ่มตักได้แล้วเมื่อวานเนี่ยตักไม่ได้เลย วันนี้เริ่มตักได้แล้ว โอ้ยลึกไปแล้วมั้งลูก โอ้ดูหน้าเขาครับตั้งใจมาก <laughs> ตั้งใจมากครับ หันมาหมุนมาหมุนมา อ้าว ท่ออะไรน่ะ เอาขึ้นมา โอ้มืดแล้วครับ มืดแล้วลูกพอแล้วมั้ง เดินลงแล้วไปจอดไปนู้น ไป อ่ามาดูเทคนิคการลงครับ ลงค่อยค่อยลงเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ย ค่อยๆหย่อนลง อ๋อลงลง อ่ะโอเค อีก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 ให้เสมอก่อน พอวางมือเลยวางมือเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ผมด้วยครับสวัสดีครับ